ส่งงานครับ Civic FD คันนี้ Pro ห้าพัน นะฮะ คันนี้มากับหัวฉีด เค ยี่สิบ ด้วยนะครับ ก็ได้ลูกค้าเปลี่ยนหัวฉีดไปนะฮะ ก็โดนไปหลายรายการอยู่นะฮะ ก็คนละคันแน่นอนนะครับ คันนี้ Pro ห้าพัน แล้วจูนน้ำมันโซฮอล์เก้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะ คันนี้ล้อ สิบแปด ท่อใบดึงเกียร์ออโต้นะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ แบตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถก็มีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ FD ล้อสิบแปดน้ำมันโซฮอล์เก้าหนึ่งเกียร์ออโต้ ท่อใบหนึ่งนะฮะ ไป มากับคนละทรงนะฮะ คันนี้หัวฉีดติดรถมาเป็น เค ยี่สิบ กับหัวฉีดเดิมเรียบร้อยนะฮะ ล้อสิบแปดด้วยนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณครับ